มาดูผ้าเบรคคลิกกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ นี่เป็นผ้าเบรคคลิกแท้นะครับ Honda นะครับ ก็ตีรหัสนะครับ ศูนย์ หก สี่ สาม ศูนย์ ขีด เค วี บี ขีด เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แกะมาแรกนะครับ ก็เจอผ้าเบรคอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นเนื้อผ้าเบรคนะครับ สีน้ำตาล ตัวนี้ก็ตีรหัส เจ บี เอ็น เอช เอฟ อี นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ตี เค วี บี เอ นะครับ ตัวนี้ก็ตี สี่ขีดสอง ส่วนร่องนี้ก็จะเป็นร่องไฟสปริงครับ ส่วนดูอีกอันนึงนะครับ อันก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ แล้วเบรกสีน้ำตาล ตัวนี้ก็ ตี เค วี บี เอ สี่ขีดสองนะครับ ร่องไฟสปริง ส่วนด้านหลังก็จะเป็น เจ บี เอ็น เอช เอฟ อี นะครับ ส่วนว่าเบรคคลิกนี่ใช้ได้กับ รุ่น คลิก คลิกไอ สกูปปี้ไอ พีซีเอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ได้กันได้หมดนะครับ นี่เวลาประกบก็จะเป็นอย่างนี้